จำไว้ว่ากายเบาจิตเบา จิตที่ผ่องใสนั่นแหละ จะปั๊มเงินเรียกเงินเรียกทองมาสู่เราเอง แต่การเริ่มทำความดีอาจไม่ได้มีความสุขแต่แรก เพราะอาจจะต้องฝืนสู้ <coughs> กับความอยากผิดๆ อาจจะต้องเผชิญกับเสียงเย้ยหยันรอบข้าง อาจรู้สึกแปลกๆ แปลกแยกจากสังคมสีเทากลุ่มเดิม หรืออาจเจอคำถามสุดหินในหัวตัวเองว่าทำไมเราต้องดีอยู่คนเดียวด้วย ทำดีไปสักพักสงเคราะห์คนที่ควรสงเคราะห์ ไม่ทำร้ายไม่เอาเปรียบใคร ไม่ผิดผัวผิดเมีย ไม่ปั้นน้ำเป็นตัว ไม่เสพยามัวเมาถึงจุดที่รู้สึกถึงความสบายใจในชีวิต กายเบาจิตเบา เลิกเอามลทินป้ายตัวเอง ป้ายจิตตัวเอง อยู่ๆจะสบายขึ้นมา จิตจะผ่องใส แต่บางทีอาจจะลังเลอยู่ สงสัยอยู่เป็นคราวๆ หากหวนกลับไปอาละวาดอยู่เป็นบางวัน จึงสบายใจแล้วติดติดดับดับๆ ไม่ได้เป็นสุขเนียนๆนานๆ เสียทีเดียว ทำดีนานพอจนรู้จุดหมายที่แท้จริงของตนเอง คือก้าวเข้าสู่เขตชีวิตที่แตกต่าง ต่างออกจาก มาจากสภาพจิตที่เปลี่ยนไป มีปกติจิตที่เย็นสุขสบาย มีความสบายกายสบายใจปรากฏเด่น เป็นอันดับแรก ไม่คิดขายความสบายให้กับปีศาจทุศีลตัวไหน ไม่ลังเลสงสัยในผลของการทำความดีและเป็นคนดี ไม่มองตื้นๆ ว่าทำชั่วได้ดี มีรถขับ ไม่เห็นแบบผิวเผินว่าโกงแล้วรวย รวยแล้วคนนับหน้าถือตา แต่มองเห็นด้วยใจ อันผ่องใส อันเป็นสันติว่าทำชั่วได้ชั่วที่จิต ไม่มีใครทำชั่วแล้วไม่ถูกจับได้ ไม่มีใครชั่วแล้วไม่รู้อยู่แก่ใจ ไม่มีใครชั่วแล้วไม่กระสับกระส่ายระระแวดระวัง ไม่มีใครชั่วแล้วไม่กลัวความลับถูกเปิดโปง ไม่มีใครชั่วแล้วไม่กลัวผล หลังความตาย วันสุดท้ายมาถึงนั่นแหละทุกคนจะรู้เอง และจากนั้นไม่มีคำเรื่อง ไม่มีคำร้องขอ ไม่มีคำอุทธรณ์ใดๆสำหรับคนชั่ว ต้องไปนรก ต้องได้รับผลของกรรมอย่างแน่นอน นี่แหละเวลาที่เราฝืนฝ่าด่านการทำความดี ไปจนถึงจุดจุดหนึ่งที่มั่นคงในความดีแบบถาวรแล้ว จิตจะทรงพลังมาก จิตจะนำความสุขมาให้อยู่ตลอดเวลา และไม่ต้องห่วงความสุขนั่นแหละ มันเป็นทุกสิ่งทุกๆอย่าง ปรารถนาเงินก็จะได้เงิน ปรารถนาสุขภาพที่ดีก็จะจิตผ่องใส แต่ถ้ามีกรรมที่จะต้องเป็นสุขภาพที่ไม่ดี ก็จำไว้ว่าปัญญาแห่งความสุขที่เราได้มาถาวรนั้นแหละ จะช่วยเราแยกกายแยกจิตได้ จิตก็อยู่ส่วนจิต ความสุขความทุกข์ จิตเป็นสิ่งที่เข้าไปรับรู้ และจิตก็สามารถอยู่เหนือสุขเหนือทุกข์ได้ จิตจะผ่องใส มีอมตะสุขที่ถาวรนั่นเอง ดังนั้นไม่ว่าจะวิบากกรรมใดๆ จิตก็ยังมีความสุขได้อยู่ดี นี่แหละคือคนที่ดีเหนือดี ดีแบบถาวรแล้วก็จะมีสุขแบบเหนือทุกสิ่งทุกๆอย่างได้เอง สาธุ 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 ขอบคุณที่ติดตามคลิปนะคะ ฝากเป็นกำลังใจ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเพิ่มพูนกำลังเผยแผ่ธรรมบารมีของเสด็จพ่อองค์เพชรภัทรกันนะคะ ขอให้ผู้ที่แชร์คลิปออกไป กดไลค์ กดติดตาม เจริญงอกงาม เพิ่มพูนสุขทวี ทั้งทางโลกและทางธรรมนะคะ